ดีจุงกะครับพ่อแม่พี่น้อง มา มา วันนี้มากินต้มไก่พี่น้อง แซ่บๆ มา รับชมอยู่จังหวัดไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกบองดนด้วยเด้อพี่น้อง มา นี่ ซดน้ำก่อนพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ แซ่บคักพี่น้อง นี่ ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มา แซ่บๆ กับบองดนเด้อ อื้อหือ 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 แซ่บ มาทานนำกันพี่น้อง แซ่บๆ เลย ขาเรื่องสามพี่น้อง หอม แซ่บ นี่ เน้นพี่น้อง เน้นๆ เลย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บ ต้มไก่พี่น้อง จุงกะบาน